สวัสดีนะครับ ผมเชฟไบรท์เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่เก้านะครับ ขณะนี้ผมมาอยู่ที่อุนเซเช่นเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะกำลังจะเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถ่ายเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้มาดูด้วยนะครับ เพราะความสวยงามของเอ่อหิมะปกคลุมนะครับ ประเทศเดนมาร์กนะครับ อ่ะไปเรื่อยๆ ไปตามทางสวยงามครับดูบ้านช่องหิมะปกคลุมใบไม้ไม่มีเลยครับดูครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบโมง ครึ่งตอนเช้านะครับ ก็กำลังจะไปโดยสารรถไฟนะครับ เดี๋ยวเชฟไบรท์จะพาไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะครับ ที่เป็นเมืองที่เชฟไบรท์ หวังใจไว้ว่า เป็นเมืองที่ดีนะครับ และจะไปทำธุรกิจที่นั่นด้วยครับ เดินไปชมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือโบสถ์ครับ ดี อยากพาเพื่อนๆเที่ยวนะครับ ไม่มีอะไรก็พาเที่ยวกันนะครับ ดูสิครับ โอ้ย หิมะเต็มเลยครับ นี่นะครับ สำหรับหน้าร้อนจะมีผู้คนเยอะมากเลยนะครับ ที่นี่นะครับ อันนี้ก็ดู รูปปั้นนะครับ ที่จังหวัดอูเดนเซ่นะครับ ของประเทศเดนมาร์กนะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ขณะนี้เชฟไบรท์ก็เดินตัดสวนนะครับ ก็อยู่ใน สวนกลางใจเมืองนะครับ หรือเป็นที่โล่งเลยนะฮะ ปกติเขาจะเดินเป็นทางลัดนะครับ เพื่อที่จะไปสถานีรถไฟนะฮะ อีกทางหนึ่ง พาชมนะครับ นี่นะครับลานหิมะเลย ดูต้นไม้สิครับ ไม่มีใบเลยครับ รู้สึกปีนี้หิมะเยอะมากเลยนะครับ ปกติแล้วก็จะไม่มีเลยครับ ดูนี่ฮะขาวไปหมดเลยนะครับ อันนี้หิมะนะครับ ครับ เห็นด้านหน้านะครับ ก็ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะครับ อันนี้เชฟไบรท์ก็พาเดิน ไปชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ของผู้คนนะครับ โอ้ยมือเย็นเลยครับ วันนี้รู้สึกว่าจะลบอยู่สามองศาถึงสี่องศานะครับ อุณหภูมิติดลบนะครับ สังเกตดูสิครับต้นไม้ไม่มีใบเลยครับ แต่ละต้นนะ เหมือนต้นไม้ตายเลยครับ <laughs> แต่ไม่ตายครับ เวลาหน้าร้อนก็จะเป็นใบไม้เต็มเลยครับ เดี๋ยวรอหน้าร้อนเชฟไบรท์มีโอกาสจะมาถ่ายให้ดูนะครับ เอ่อเชฟไบรท์ลืมบอกไปนะครับ ที่เบงนกอก็คือเอ่อสถานีรถไฟนะครับ ก็จะมีรถบัสรถอะไรต่างๆ ที่จะไปอีกจังหวัดหรืออำเภอต่างๆของเอ่อนอกๆนะฮะก็คือชนบทจะมาจอดอยู่ที่ศูนย์รวมที่นี่นะครับ นี่ครับสล็อตขาวเลยครับ อันนี้ย้อนแสงไปหน่อยนะครับ โอ้ย